ชีวิตของเราทั้งหลายก็คล้ายกับฤดูกาล เมื่อฤดูกาลหนึ่งผ่านไป จะมีฤดูกาลใหม่เข้ามา เรามักจะเกิดความไม่แน่ใจและกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในฤดูกาลใหม่นั้น แต่พระเจ้าตรัสว่าเราอยู่กับเจ้าและจะพิทักษ์รักษาเจ้าทุกแห่งหนที่เจ้าไป และเราจะไม่ทอดทิ้งเจ้า วันเวลาของข้าพระองค์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ พระหัตถ์ของพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ ทางของคนอยู่ในสายพระเนตรพระเจ้า และพระองค์ทรงเฝ้าดูวิถีทั้งสิ้นของเขา ข้าพระองค์จะเปรมปรีและยินดีในความรักมั่นคงของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงทอดพระเนตรความทุกข์ใจของข้าพระองค์ พระองค์ทรงทราบเรื่องความทุกข์ยากของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า แต่ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ฮาเลลูยา พระองค์เจ้าข้าในเช้าวันนี้เราเข้ามานมัสการพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ทรงสถิตอยู่ในชีวิตของเรา ให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกัน พระองค์ผู้ทรงสถิตอยู่ในชีวิตของเรา
พระองค์ทรงอยู่ในชีวิตฉัน ทรงเฝ้ามองอยู่ ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ล้อมชีวา นำฉัน ให้อยู่ ในทางชอบธรรมและฉัน จึงจะตาม รอคอย
ครั้งด้วยกันค่ะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตฉัน
พระศิ ลา พระองค์ทรงอยู่ในชีวิตฉัน ทรงเฝ้า มองอยู่ ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ล้อมชีวา นำฉัน ให้อยู่ ในทางชอบธรรมและฉัน จึงจะ ตาม รอคอยพระศิลา จะ ร้องเพลงสรรเสริญเพราะรักพระองค์ เพราะความรักพระองค์มั่นคง ประคองฉันให้อยู่ในอ้อมแขนนิรันดร์ ไม่เคยทอดทิ้งฉันไป ไม่ว่าอย่างไร
ครั้งหนึ่งด้วยกัน
พระองค์ทรงอยู่ในชีวิตฉัน ทรงเฝ้ามองอยู่ ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์น้อมชีวา นำฉันให้อยู่ ในทางชอบธรรมและฉัน จึงจับตา รอคอยพระศิลา จะร้องเพลงสรรเสริญเพราะรักพระองค์ เพราะความรักพระองค์มั่นคง ประคองฉันให้อยู่ในอ้อมแขนนิรันดร์ ไม่เคยทอดทิ้งฉันไป ไม่ว่าอย่างไร
เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันว่าฮาเลลูยาฮาเลลูยาแด่พระ
ฮาเล ลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเล
ฮาเลลูยาจากใจของเราฮาเลลูยา
ฮาเล ลูยา ฮาเล
ร้องเพลงสรรเสริญพระองค์
จะร้องเพลงสรรเสริญเพราะรักพระองค์ เพราะความรักพระองค์มั่นคง ประคองฉันให้อยู่ในอ้อมแขนนิรันดร์ ไม่เคยทอดทิ้ง ฉันไป ไม่ว่าอย่างไร
ขอพระหัตถ์พระองค์ประคองเราไว้
พระของฉันให้อยู่ในอ้อมแขนนิรันดร์ ไม่เคยทอดทิ้งฉันไป ไม่ว่าอย่างไร
ไม่ว่าฤดูกาลใดของชีวิต เราไว้วางใจว่าพระองค์จะทรงสถิตอยู่ด้วย พระเนตรของพระองค์จะทรงเฝ้ามองและพระหัตถ์ของพระองค์จะทรงนำและปกป้องเราเสมอ จงรู้เถิดว่าพระเยโฮวาทรงเป็นพระเจ้าคือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราทั้งหลายและเราก็เป็นของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าพระนามของพระองค์ไปถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกอย่างไรคำสรรเสริญพระองค์ก็ไปถึงอย่างนั้นแผ่นดินโลกทั้งสิ้นจะนมัสการพระองค์ขอฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกสรรเสริญพระองค์ให้เรายืนขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะเพราะเราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระเจ้าให้เราสรรเสริญพระเจ้า ร่วมกับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างด้วยกัน เพราะวันนี้เป็นวันแห่งการสรรเสริญ
ฟังสิได้ยินไหมเพลงสรรเสริญภูเขาสะเทือนรวมเปล่งเสียงให้ทั่วฟ้าทุกแผ่นน้ำสูงลงมาจนต่ำสุดเสียงเพลงไม่มีจุดจบก้องกังวานทั่วสวรรค์ แผ่นดินก้มกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาครอบครองจักรวาลเราไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเรา เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเอาเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ
ร่วมกัน
ร่วมกันเราผูกพันจิตวิญญาณต่อหน้าบัลลังก์เราเป็นเหมือนท่วงทำนองร่วมขับขานถวายใจเป็นเครื่องบูชาร้องว่าฮาเลลูยามอบทุกสิ่งแด่พระองค์ แผ่นดินก้มกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเราไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเรา
ชูมือของเราด้วยกัน
เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเอาเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้ เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวัน
ครั้งด้วยกันค่ะรวมกันเราผูกพัน
รวมกันเราผูกพันจิตวิญญาณผ่านหน้าบัลลังก์เราเป็นเหมือนทำนองเครื่องขับขานถวายใจเป็นเครื่องบูชาร้องว่าฮาเลลูยามอบทุกสิ่งแด่พระองค์ แผ่นดินก้มกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเรา เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการขอเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกัน
เราชูมือขึ้นสรรเสริญพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งด้วยกัน
เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเราขอพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้
ทุกวันเป็นเวลาเราอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์
ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์
ทุกวันเวลาเราขอนมัสการพระองค์
ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์
ทุกวันเวลาเราอยากสรรเสริญพระองค์
ทุกวันเว
เราอยากจะขอบพระคุณพระองค์
ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุด
อีกครั้งหนึ่งด้วยกันค่ะทุกวันเวลาข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์
ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุดผู้สมควรสรรเสริ โอ้สรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ โอ้สรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้า
ทุกวันเวลาอีกครั้งด้วยกัน
ทุกวันเวลา ให้อยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาให้อยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาให้ขอบพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุดผู้ทรงควรสรรเสริญ โอ้สรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ โอ้สรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญ
อีกครั้งด้วยการสรรเสริญพระเจ้าสุดใจของเรา
ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเปี่ยมล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่ว
ถวายคำสรรเสริญแด่พระองค์
ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์
ฮาเลลูยาปรบมือสรรเสริญพระเจ้าถวายคำสรรเสริญแด่พระองค์ชั่วนิจนิรันดร์ ฮาเลลูยาเชิญพี่น้องนั่งลงนะคะ ชีวิตเรานั้น ถูกสร้างขึ้นอย่างมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เป็นที่สรรเสริญและถวายเกียรติแด่พระองค์ ดังนั้นให้เรา ตั้งใจว่าชีวิตของเรานั้น จะอยู่เพื่อสรรเสริญ ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ผู้เดียว ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์ และทรงรู้จักข้าพระองค์ พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์อยู่ทั้งข้างหลังและข้างหน้า และทรงวางพระหัตถ์บนข้าพระองค์ พระองค์ทรงปั้นส่วนภายในของข้าพระองค์ พระองค์เป็นผู้สร้าง ดังนั้นพระองค์ทรงเป็นเจ้าของชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ใช่เจ้าของตัวของข้าพระองค์หลายเองอีกต่อไป พระองค์ได้ทรงซื้อข้าพระองค์หลายไว้ด้วยราคาแห่งพระโลหิตแห่งการทรงไถ่ของพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นให้เราถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยชีวิตของเรา ซึ่งเป็นของพระองค์ พระองค์จึงเป็นเหตุผลที่เราสรรเสริญ และจะมอบทั้งหมดแด่พระองค์ผู้เดียว นมัสการพระเจ้าด้วยกัน
หมดทั้งชีวิต วางลงที่พระหัตถ์มอบแด่พระองค์ ทั้งชีวิต มอบชีวิตข้า ให้อยู่ในพระหัตถ์ องค์ชั่วรักข้า ชั่วนิรันดร์ พระเยซูข้าเชื่อ พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของ ชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญ หมดทั้งดวงใจ
ชีวิตนี้ขอติดตามพระองค์ ไม่ว่าพระองค์จะทรงนำไปแห่งหนใด
ติดตามพระองค์ ไปในทุกหนแห่งทุกสุขไม่หวั่น วางใจพระองค์ จะใช้ชีวิต ในทางของพระองค์ ตามพระสัญญา ชั่วนิรันดร์ พระเยซูข้าเชื่อ พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิ ต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญ หมดทั้งดวงใจ
บอกกับพระองค์อีกครั้งว่าเราตั้งใจจะขอติดตามพระองค์ในทุกหนแห่ง
ติดตามพระองค์ ไปในทุกหนแห่งทุกสุขไม่หวั่น วางใจพระองค์ จะใช้ชีวิต ในทางของพระองค์ ตามพระสัญญา ชั่วนิรันดร์ พระเยซูข้าเชื่อพระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญ หมดทั้งดวงใจ
ข้าขอนมัสการพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์
ข้านมัสการ จะสรรเสริญพระองค์ ข้านมัสการ จะสรรเสริญพระ
พระเจ้าค่ะเราขอนมัสการพระองค์ผู้เป็นเจ้าของชีวิตของเรา
องค์ ข้านมั
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ส กา ร จะสรรเสริญพระ
บอกกับพระองค์อีกครั้งว่าเราขอนมัสการพระองค์จากใจของเราสุดใจของเรา
ข้านมั
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ส การ จะสรรเสริ
พระเยซูข้าขอเชื่อวางใจในพระองค์ยืนขึ้นด้วยกันค่ะ
ญพระ องค์ พระเยซูข้าเชื่อพระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริ
สุดใจของเราพระองค์ข้าเชื่อพระองค์
ญ พระเยซูข้าเชื่อ พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญ
พระองค์คือเหตุผลเดียว
ทั้ง ดวงใจ พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญ หมดทั้งดวงใจ
พระองค์ทรงเป็นเหตุผลให้เรามีชีวิตอยู่ ดังนั้นพระองค์จึงเป็นเหตุผลเดียวที่เราจะถวายชีวิตของเราเพื่อสรรเสริญพระองค์ถวายพระเกียรติแด่พระองค์เพราะชีวิตของหลายเป็นของพระองค์แต่ผู้เดียวฮาเลลูยา
ขอบคุณพระเจ้าที่ ข้าพหลายได้เชื่อวางใจพระเจ้า ผู้ทรง รักข้าพงหลาย ข้าพหลายรู้ว่าพระองค์เป็นเจ้าของชีวิตไม่ใช่เพราะพระองค์บังคับข้าพงทั้งหลาย แต่เพราะเหตุความรักของพระองค์ที่จะทรงประทานให้กับข้าพงหลาย ชีวิตข้าพหลายอยู่ในหัตถ์ของพระเจ้า ผู้ทรงยอมทั้งหมดเพื่อข้าพงทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าและข้าพหลายขอบอกพระองค์เจ้าหมดทั้งชีวิตที่จะให้กับพระองค์นั้นไม่ใช่เป็นแค่คำเพลงที่ออกมาจากปากข้าพงหลาย แต่ทั้งความคิดความสามารถ สิ่งที่ข้าพหลายมีอยู่เงินทองครอบครัวข้าพหลาย เป็นของพระองค์เจ้าพระเจ้า พระเยซูข้าเชื่อ พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญพระเยซูข้าเชื่อ พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญ หมดทั้งดวงใจ ข้าแต่พระเยซูคริสต์ขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับความรักของพระองค์ที่ได้ให้กับข้าพงหลายขอบคุณพระองค์เจ้าที่ข้าพหลายเข้ามาที่นี่เพราะรู้ว่าพระองค์เป็นเหตุผลนั้นจริงๆอธิษฐานด้วยกันขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเชิญนั่งครับ